อะไรหรอ ว่าไงคะ โกรธแม่เหรอแม่ออกมา ไม่อยากอยู่คนเดียวเหรอ <laughs> ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อไป นะไปหาพ่อพ่อนั่งอยู่ตรงนั้น ไปหาพ่อไป นู่น ให้พ่อเรียกนู่นไป พ่อจ๋า ไปหาพ่อใช้ให้ไปหาพ่อก็ไป รู้เรื่องยิ่งกว่าคนซะอีกนะเนี่ย ไหนใครเสียงดัง ไหนใครเสียงดัง ใครเสียงดังนะ ใครเสียงดังนะอะ นุ อ๋ออ๋อ อ๋อ กระโดดมาเลยมา กระโดดมาเลย กระโดดมา กระโดดมาเลย มาไวไว มาไวไว กระโดดมาไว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  อืมอืม อืม อืม กระโดดมาเร็ว อืม ดึกแล้ว นอนได้หรือยัง บ้าพลังแล้วครับบ้าพลังแล้วครับ บ้าพลังแล้วครับ มาแม่รับมา พี่ข้าวหอม พี่ข้าวหอมค่ะ พี่ข้าวหอม พี่ข้าวหอมคนเก่ง พี่ข้าวหอม รับหน่อยแม่รับหน่อย แม่รับหน่อยแม่รับหน่อย แม่รับหน่อย มาแม่รับ <laughs>